ไม่รู้ว่ายึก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 ข้างหลังเนี่ย ดูให้หน่อยดิ
อะไรวะ
อืม
แมงเม่าปีกหลุดป่ะ เดินเกาะตูดตรงนี้
อะไรเอาแบงค์ขาดไปด้วย อืม อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณ
เฮ้ย
ขอโทษนะครับคุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับคุณ
เอ้ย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 
คุณเจ็บตรงไหนหรือเปล่าอ่ะ
เสียง เสียงเป็นไรอะ
อย่าเพิ่งทักที่ผู้หญิง เขาสวยด้วย
โอ้โหไม่เปลี่ยนเสียงเลยนะ
เฮ้ยเอาไปตรงนู้นไป
ผลักเลย
คือว่า
เป็นอะไรหรือเปล่าครับคุณเออ
ฉันไม่ได้เป็นอะไรแล้วค่ะพอดีว่าได้คุณสุดหล่อมาช่วยเอาไว้ถ้าหากว่าคุณมาไม่ทันฉันเนี่ยต้องเสียเนื้อเสียตัวให้กับผู้ชายคนนี้ยังไงแล้วขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อ๋อ อืมอืม อุ้ย ใจ
ถ้าไม่ได้คุณน่ะฉันแย่แน่ๆเลย
เออค่ะค่ะ
ขอบคุณจริงๆนะคะ
ไม่เป็นไร
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เออ ผมมีชื่อว่าวายุนะครับ
ค่ะ
แล้วคุณมีชื่อ
นารีค่ะฉันมีชื่อว่านางสาวนรีนะคะนามสกุลของฉันคนดีศรีอยุธยาค่ะดิฉันนี่นะคะเป็นตัวแทนของจังหวัดอยุธยาในการแข่งขันเข้าประกวดทำอาหารทุกๆปีเลยนะคะฉันได้ที่หนึ่งตลอดเลยแสดงว่าฉันทำกับข้าวเก่งที่หนึ่งเลยค่ะและอีกอย่างหนึ่งค่ะถ้าคุณอยากติดต่อฉันนะคะอินสตาแกรมค่ะจะมีอีกช่องทางในอินสตาแกรมมีชื่อว่านารี
อ๋อเป็นคนอยุธยา นึกว่ากินเก่งอย่างเดียว
N ตัวใหญ่ค่ะแล้วก็ underscore จุดจุดจุดอ๋อเบอร์โทรของฉันค่ะศูนย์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 ค่ะเอางี้ก็แล้วกันนะคะคุณเนี่ย follow มาแล้วเดี๋ยวฉันจะตามไป follow กลับคุณเองค่ะ
เราชื่อเราชื่อดุนนะ ฝากอินสตาแกรมไว้ด้วย ดุนใช้ดอเด็กนะ เมื่อก่อนใช้ดอเด็กตอนนี้โตแล้วใช้ดอผู้ใหญ่
จบรายงานแล้วค่ะ เดี๋ยวฉันก็จะไปแข่งเอ่อทำกับข้าวต่ออีกค่ะ
คุณทำกับข้าวเก่งเหรอครับ
ที่สุดเลยค่ะคุณลองชิมไหมคะ
ผมคิดว่าคุณกินเก่งอย่างเดียว
ก็เหมือนกันแล้วเนาะ
<laughs> คุณนลี
ค่ะ
เอ่อ ถ้า
เขินอาย
ถ้าชอบกินข้าวผัดนะก็ต้องใส่จาน
ค่ะ
แต่ถ้าอยากได้รักนานๆมันก็ต้องใส่ใจอะ
บ้า
เฮ้ย
เขิน
เออ
กูกูนั่งอยู่นี่นะ
กาแฟอะขม
ค่ะ
แต่ผมอะโสด
ค่ะ
เรา
ขอบคุณค่ะ
เราอยู่นี่นะ เดี๋ยวเจอกูมั่งก็ด้วย
เห็นเราเป็นอากาศอะระวังจะขาดเราไม่ได้นะ
อุ้ยถ้าคุณพูดแบบนี้เนี่ยคุณหมายถึงอะไรหรือเปล่า
ก็ ผมว่าเรา เป็นแฟนกันเลยไหม
เฮ้ย คุณ คุณ คุณมาพูดแบบนี้ โห
เออ
มันจะดีนะ
เขา เอ้ย
มันจะดีเหรอ
เออมันจะดีเหรอ
เอาเหรอคะ
คุณมีแฟน